เปิดสถิตินักตบสาวไทยพบทีมชาติโครเอเชียก่อนเจอกันศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์สอง ลุ้นอาการบาดเจ็บทัดดาวนึกแจ้งพรพันธ์เกิดปราดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์สอง ณ นิวสันเนลสันยิมเนเซียม กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลนัดที่ผ่านมาทีมชาติไทยพ่ายแพ้ทีมชาติเซอร์เบีย สองถึงสาม เซต ยี่สิบหกลบยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบสี่ถึงสิบหก การแข่งขันส่งท้ายสัปดาห์ที่สองนักตบสาวไทยเตรียมลงสนามพบกับทีมชาติโครเอเชีย ซึ่งมีผู้เล่นฝีมือดีอย่างมาติน่า ซามาดาน มาติน่า ซามาดาน และไดจาน่า การาโตวิช ดิจาน่า คาราโตวิช ที่เป็นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของทีมขณะนี้ ทั้งนี้สถิติการพบกันของทีมชาติไทยและทีมโครเอเชียเคยเจอกันสองครั้งไทยชนะทั้งสองครั้ง ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยชนะโครเอเชีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันสิบ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบ ทีมไทยชนะโครเอเชีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ต้องลุ้นกับอาการบาดเจ็บของทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วสาวไทย มีอาการเจ็บบริเวณที่หลังตอนวอร์ม และพรพันธ์เกิดปราดเซตเตอร์คนสำคัญ มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าขวา ซึ่งเคยบาดเจ็บมาก่อน สำหรับแข่งขันนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโครเอเชียวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน นาฬิกา สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่สาวไทยลงทำการแข่งขัน ทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู ดอท ทีวี จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่